จุดจบ คาร่าเมื่อคืนนั่งตายสนิทนะ ก็อย่างที่บอกผมไม่เคยเชื่อผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกแล้วผมก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้วผมไม่เชื่อนะ ก็ ให้กระบวนการ นะครับ นะให้กระบวนการยุติธรรม นะเขาเป็นคนจัดการไปแล้วกันนะครับแม่แก้มสวัสดีครับนะ สำหรับน้องแต่จะให้ผมนั่งวิเคราะห์หรือตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของคาร่าเนี่ย ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่เคยได้สัมผัสความรักนะ มันมีคนประเภทหนึ่งไว้ในสังคม คนประเภทนี้จะเป็นคนที่ จะไม่ค่อยได้สัมผัสถึงความรักที่บริสุทธิ์ วันหนึ่งเนี่ยพอเขาต้องการอยากได้ความรักเขาสามารถจะทำเรื่องผิดๆโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ที่มันจะตามมา เข้าใจไหมฮะ เขาจะมีความเชื่อว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยแม่งคือ โลกเสมือนจริง อันนี้คือเรื่องที่น่ากลัวมากในสังคมนะ ผู้หญิงบางคนสามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เข้าใจไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องนั่นเรื่องนี่แต่ผมเชื่อว่าเขาแค่เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะได้ความรักที่บริสุทธิ์ เข้าใจไหม ผมผม ไม่ได้อะไรนะแต่ผมรู้สึกสงสารผู้หญิงคนนี้ นะ นะพี่น้ำพริกปลาทูสวัสดีครับนะฉะนั้นคือ <laughs> บรรดาพี่ๆน้องๆเราที่เติบโตมาด้วยความแรกไม่ต้องกลัวนะคะโลกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเธอ นะ โลกนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ คนที่ไม่เคยสัมผัสความรักคนที่ไม่เคยมีแฟนคนที่มุ่งแต่ การทำอะไรเพื่อจุดประสงค์ของชีวิต พอมาเจอแบบนี้มันก็จะรู้สึกแปลกๆเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยโดนผู้ชายทักเลยก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าความรักเป็นยังไงพอมาเจอบีบีเฮียเนี่ยที่เขาเรียกบีบีเนี่ยกูก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะ นะแต่แม่ง เอ่อมันเป็นรักแรกอ่ะเออ นะมันเป็นคือรักแรกอ่ะเดี๋ยวว่านะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะ นะก็เนี่ยมันมันคือการไม่ได้ยอมรับความจริงไงฮะ ใช้ความมโนในจิตใจเนี่ยมาเป็นสารตั้งต้นของการใช้ชีวิต นะเติมใจ ห้าจุดสี่เค ดิคิดว่าเป็นแบบนั้นนะได้สงสารนะเอาพูดตรงจากใจเลย ไม่ได้มีอะไรที่ แบบ รู้สึกว่าจะไปซ้ำเติมเขานะ ผมไม่ไม่ค่อยซ้ำเติมคนนะ แต่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสงสารว่ะ มันเป็นผู้หญิงที่ ผมว่าเขาฉลาดและเขาก็รู้เลยว่าวันหนึ่งจุดจบของเขาจะเป็นแบบนี้ แต่เขาจะใช้เวลาทุกเวลาให้มากที่สุดในการที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ นี่เรื่องจริงนะ ถ้าเกิดเรากลับไปมองมุมเขาดีๆ ไม่ต้องไปมองมุมเขาในมุมลบ คือคนเราเนี่ยมันแปลกอย่างรู้ป่ะ คนที่แม่งไม่ได้มีความสุขในชีวิตเพราะแม่งคอยจับผิดชีวิตคน ลองเปลี่ยนดิ มึงเปลี่ยนจากการจับผิดชีวิตคนมานั่งจับถูกชีวิตคน เข้าใจไหมพอมานั่งจับถูกชีวิตคนนะมึงจะมีความสุขมากเลย นี่คือการใช้ชีวิตแบบแม่งแบบ เดินทางสายกลางเลยนะ คนเราคนหนึ่งเนี่ยนะถ้ามึงนั่งจับผิดนะกูบอกเลย ทั้งวันมึงก็มีเรื่องจับผิดมัน แต่ถ้ามึงจะนั่งจับถูกคนบางคนนะมึงจะใช้คำว่าพิจารณาในการนั่งดู แล้วก็จะมองในมุมที่แม่งคนอื่นเขาไม่มองกัน พี่ชาติสวัสดีครับ ไอ้มุมที่เราไม่ได้มองนี่นะคุณรู้ป่ะแม่งเป็นมุมที่โคตรน่าสงสารเลย คุณเคยเห็น มุมมืดๆของบ้านป่ะ ที่คุณแม่งมีหน้าที่แค่เอาไม้ถูพื้นไปเช็ดมันแต่คุณไม่รู้ว่าไอ้มุมมุมเนี้ยบางครั้งแม่งเป็นมุมที่แม่งสงบที่สุดแต่เราไม่เคยใช้มันไง เรามีแค่ไม้ถูพื้นที่จะคอยแซะมันเข้าไป ฉะนั้นคือคนเรามันมีมุมของแต่ละมุมที่มันไม่เหมือนกันนะ ไม่มีใครอยากที่อยากจะมีมุมที่ไม่ดีหรอกทุกคนอยากมีมุมดีๆโมเมนต์ดีๆ ฉะนั้นเปลี่ยนทัศนคติใหม่ เปลี่ยนโมเมนต์ใหม่นั่งจับถูกคน อย่าเพิ่งไปนั่งจับผิดเขา อย่าไปคิดเขาตอแหลกระแดะ นู่นนี่นั่นหยุด หยุดคิดเรื่องนั้นซะ พอมึงคิดเรื่องนั้นเมื่อไหร่นะความรู้สึกของความเป็น ลบเนี่ยแม่งจะเข้ามาหาตัวมึงโดยอัตโนมัติที่มึงไม่รู้ตัว มึงกำลังกินน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งที่แม่งมีน้ำสะอาดวางอยู่บนโต๊ะ ฉะนั้นคืออะไรก็แล้วแต่เชื่อเดีย อย่าบริโภค ของลบๆจนแม่งลืมของบวกๆอันนี้คือเรื่องจริงในการใช้ชีวิตนะ มึงอาจจะสะใจในการที่แม่งพุทธอภิวรรณแม่งจี้ คาร่าจนคาร่าแม่งตายคาที่ มึงเคยถามคาร่าป่ะ ว่าที่มันต้องทำแบบนี้เพราะอะไร กูไม่ได้เป็นผู้หญิงอะกูยังรู้สึกเลย คนเรามันมีเหตุผล ไม่เหมือนกันนะเว้ย เหตุผลที่มึงเห็น ที่พุทธอภิวรรณแม่งจากการคาร่าเพราะมึงสะใจกับมันไง เป็นไงล่ะอีตอแหล มึงโดนแล้วไง มึงสะใจไปกับมันไง แต่มึงเคยถามเหตุผลผู้หญิงคนนี้ไหมที่มันต้องทำอะเพราะอะไร เข้าใจป่ะ ถ้าไปมองมุมของการโกหกคาร่าแม่งโคตรเร็วเลยมึงเอาเรื่องอย่างนี้มาเล่นไม่ได้นะ มึงจะเอาเรื่องความรู้สึกแบบเนี้ย มาแลกกับความรักที่มึงอยากได้ไม่ได้นะ แต่ต้องถามเหตุผลมาด้วยทำเพราะอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ทำไมต้องเอาทั้งชีวิตเอาทั้งหมดของเนี่ยอนาคตอะมาลงแบบเนี้ย อันเนี้ยแม่งคือเรื่องสสารที่น่ากลัวมาก มันคือสิ่งที่ ร้อยคนน่ะมันจะมีแค่คนเดียวที่มอง และไอ้คนนั้นที่แม่งมองคือกูนี่ไง พี่สังเกตไหมผมจะไม่ค่อยคุยเรื่องเกี่ยวกับคาร่าผมคุยครั้งเดียวก็คือวันที่ออกโหนกระแสและพี่หมวย เป็นผู้สัมภาษณ์เป็นพิธีกร แล้วผมก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้โกหก ผมเป็นคนพูดเองด้วยในไลฟ์เนี่ยหลังจบโหนกระแส แต่ผมตอนนั้นผมไม่มีบริบทในการที่ไปตามเรื่องนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่ง มันไม่ได้มี ความสำคัญหรือความจำเป็นในสังคมไง ผมก็เลยเฉยๆแต่ถามว่าไปดูย้อนหลังของพุทธอภิวรรณไหมดู ก็ดูดูในบ้านแดง ดูใน ติ๊กต็อก ดูจนเข้าใจนะวันนี้ว่า คนที่น่าสงสารสุดคือคาร่าเธอเป็นอะไร เธอขาดอะไร เธอเอาอนาคตทั้งชีวิตเธอมาแลกกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะอะไรนี่คือสิ่งที่อยากรู้ สงสาร จริงๆจากใจเลย การมีรักที่ไม่สมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การทำให้ความรักของตัวเองไม่สมบูรณ์ เพื่อจะมีความรักแค่นิดเดียวอ่ะ มันแปลก เข้าใจป่ะ เป็นผู้หญิงด้วยกันน่ะมึงหัดมองแล้วให้กำลังใจมันด้วย อย่าไปมองมันอย่างเดียวว่ามันโกหกมันท้องทิพย์มันนู่นมันนี่ กูเป็นผู้ชายกูยังสงสารมันเลย พี่กิติยาสวัสดีค่ะ เคาะไปแล้ว ห้าจุดห้าเค ขอบคุณค่ะป๋า นี่คือตัวผมนะ พี่ปุ้ยสวัสดีครับ ผมไม่ได้เป็นคนไม่ได้ เป็นคนสร้างภาพนะแต่กูรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันเป็นความรู้สึกจริงๆของคนคนหนึ่งที่แม่งอยู่ในสังคมร่วมกับมันน่ะ ก็ผมนึกมาถามไงว่าณวันนี้ คนคนหนึ่งอ่ะมันเอาอนาคตทั้งอนาคตชีวิตมันน่ะทั้งที่มันเป็นคนเรียนดีมันเป็นคนเก่งมันเป็นคนฉลาด ทำไมมันต้องมาทำแบบนี้พี่เคยคิดว่าว่ามันทำเพราะอะไรอ่ะ คนมันไม่เคยมีความรักมันทำเพราะว่ามันอยากจะมีความรักกับผู้ชายคนนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มา มันอยากใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า แต่การทำวิธีแบบนี้มันเป็นความรักที่แม่งเสือกผิดไง มันผิดกระบวนการของการทำแบบนี้ไงมันไม่ใช่ดีการเอาคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในเกมที่มึงกำลังสร้างความมโนทั้งหมดเนี่ยมันผิด แต่คำถามคือย้อนกลับไปเพราะอะไรอ่ะถึงทำนี่แหละ คนบางคนนะเว้ย แม่งใช้ทั้งชีวิตอ่ะ เพื่ออยากจะมีความรักที่สมบูรณ์นะเว้ย เชื่อเหอะ มันคือคนคนหนึ่งที่แม่งน่าสงสาร ผมไม่รู้หรอกว่าวันนี้เขาจะมีที่ยืนในสังคมหรือเปล่า แต่ผมก็ยังเป็นคนคนหนึ่งที่อ่ะ ถ้ากูแม่ง สามารถทำได้กูจะให้กำลังใจมึง คาร่า สิ่งเดียวที่คาร่าแม่งต้องการได้ตอนนี้คือโอกาสไอ้เหี้ยไม่ได้การทับถม มนุษย์แม่งชอบทับถมมนุษย์แม่งชอบเหยียบซ้ำไอ้เหี้ย มึงเปลี่ยนจากคำว่าเหยียบซ้ำมันไอ้เหี้ยทับถมมันเนี่ยมาให้กำลังใจมัน มันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่หัวใจนะมึงกูจะบอกให้ ต้องขอโทษนะที่ผมอาจจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านนะ อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะว่าโอ้ยเหี้ยเดียมันคิดอย่างนี้ได้ไงมันตอแหลมันท้องทิพย์มันนู่นมันนี่ แต่กูสึกมีหัวใจไง หมอบอกกูกูครบสามสิบสองแปลว่ากูมีหัวใจกูสงสารมัน ฉะนั้นคือ ผมก็พูดได้แค่นี้ในเรื่องของคาร่านะ อาจจะพูดได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นะเพราะว่า มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการแหละพี่พวงสวัสดีครับ มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะนะเพราะ มันคงจบ แบบแบบนี้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่า มันมีความ มันมีการแจ้งความกันอะไรกันนะนะ นะ อยากหาความรักแล้วรักตัวเองยังคะนี่คือสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกัน บางคนมันยอมเสียสละได้ทุกอย่างนะ แต่แม่ง เสียสละผิดที่ เสียสละผิดคน เสียสละผิดเวลา แม่งก็ไม่มีประโยชน์นะมึง ฉันบทเรียนที่คาร่าต้องยอมรับก็คือผลแห่งการกระทำ ถูกต้อง ผลแห่งการกระทำอย่างเดียวเลย นะ นี่คือมุมมองเดียนะเดียจะขอโทษนะ อาจจะไปขัดใจ มุมมองพวกพี่นะ นะ มันก็น่าเป็นห่วงแล้ว นะ เราว่ามันผิด ถ้า ฆ่าเพราะรักเราไม่เห็นด้วยมันผิดก็แล้วแต่ครับทุกคนแม่งแดกข้าวยังไม่เหมือนกันเลยกับข้าวก็กินไม่เหมือนกัน วิธีการใช้ชีวิตก็เหมือนกันฉะนั้นคือระบบความคิดถ้ามันจะไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ใครจะคิดยังไงผมเคารพในการตัดสินใจนะ นะจะคิดยังไงก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ เพราะว่าชีวิตมันมีสองด้านอยู่แล้วนะใครคิดว่าคาร่าเป็นแบบนั้นใครคิดว่าคาร่าเป็นแบบนี้ อิสระเลย อิสระเลยนะครับแต่ความคิดของเดียเป็นแบบนี้ นะก็เดียบอกแล้วไงเดียต้องขอโทษด้วยเดียอาจจะไม่ได้มีความคิด ในมุมมองเดียวกันแต่ ใน สังคมมันเนอะ มันก็ต้องมี ระบบความคิดที่มันต้อง แตกแขนงแยกแยะ แล้วก็ไม่เหมือนกันมันถึงอยู่กันได้ไงมันเหมือนรัฐบาลที่แม่งต้องมีฝ่ายค้านด้วยไง เข้าใจป่ะ เมื่อมันมีฝ่ายรัฐบาลแล้วมันก็ต้องมีฝ่ายค้านสิ่งใดที่รัฐบาลทำแล้วมันดูแล้วมันไม่โปร่งใสฝ่ายค้านก็ต้อง นั่นก็เหมือนกัน ใครจะคิดยังไง เชิญ ไม่ได้เกี่ยวกับเดีย เพราะเดียเองก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่วิเคราะห์แล้วเดียก็รู้สึกแบบนี้เท่านั้นเองแต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องมานั่งคิดเหมือนเดียนะทุกคนคิดเองเออเองได้เลย นะครับ แค่ถ้าถามผมผมก็จะบอกว่าผมรู้สึกแบบนี้ นะ อยู่ที่ออกหมาย ยอมรับไหมแต่ น้องอ้วนไม่ยอมรับความจริงก็ไม่รู้มันก็ต้องต้องอยู่ที่เขาอะครับมันไม่ได้อยู่ที่เราหรอกเพราะพี่เป็นแบบนี้ไงหนูเลยรักพี่มันมันคือพี่เดียเป็นคนแบบนี้จริงๆพี่น้อง คือผมไม่คนแบบ พี่รู้ว่า ทำไมผมเจอพวกบรรดา เอฟ ซี แล้วผมชอบกอด พี่ถามทุกคนเลย เวลาเจอผมที่หมอเสงหรือเจอผมข้างนอกเนี่ย ผมจะเป็นคนชอบกอดมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าการที่ผมได้กอดใครอ่ะผมกำลังส่งพลังแห่งความห่วงใย ส่งพลังแห่งความรักเนี่ยให้กับเขานะเว้ยคุณรู้ป่ะ แต่กูก็จะกอดแบบมีมารยาทนะมึงไอ้เหี้ยไม่ใช่เขามากับผัวแล้วกูไปกอดเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะนอกจากแม่อุไรวันเงี้ยเออมากับป๋าเงี้ยคือแม่ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วไอ้เหี้ยการกอดก็คงไม่เป็นไรหรอกกูคิดแบบนี้ไง <laughs> นะ นะ เมื่อคืนนั่งดูพี่เตย เช้านี้นั่งดูพี่เดียเอาอีเตยไลฟ์เหรออีเตยไลฟ์เป็นเหรอโบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่หมีแดงสุดเดช ผมรู้สึกว่าการกอดมันคือการถ่ายเทความรู้สึกของความห่วงใยอะ มิตรภาพดีๆแม่งออกไปจากลำแขนกูอะผมคิดแบบนั้นอะ อย่าไปกินข้าวแล้วพี่เดียจะ รถจอดถ่ายที่อู่นะเดี๋ยวรอเสร็จก่อนสินะ นะก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องนะคาร่านะคาร่านะ นะ นะ เอาแบบที่เรารู้สึกเลยนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดกับเรื่องราวของคนอื่นมึงเชื่อกูเลย ไม่มีถูกไม่มีผิดทุกอย่างแม่ง กลางๆ นะ นี่แหละ มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ดีของผมเลยนะผมเป็นคนที่แม่งมีทัศนคติดีมากนะกูบอกให้นะ ทัศนคติกูดีมากเลยนะกูไม่ค่อยแบบลบๆเท่าไหร่ เอาจริงเข้าใจ แต่สงสารคาร่าแต่น้องแล้วกลับรู้สึกตัวอยู่กับความจริงบางคนแม่งป่วยอีเจ๊เจ๊ปุ้ย กูดูยังไงกูก็รู้ว่ามันป่วยจะบอกให้ พี่เชื่อว่าน้องป่วย หาดินสอพองได้แล้วเหรอมาเป็นผงวิเศษพี่นกตกลง คุณปู่ซ่อมยังอ่า ยังมีกลิ่นอยู่หน่อยหนึ่งยังมีกลิ่นอยู่หน่อยนึงแต่แต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่พี่สุจารีสวัสดีจ้ะ วันนี้เล่าเรื่องผีให้ฟังอีกหรือเปล่าไม่จ้ะ จับทางถูกแล้วจ้ะไม่ได้จ้ะ ต้องผ่านไปนานๆแล้วค่อยเล่า น้องน่าจะป่วยครับป่วยจ้ะ แล้วเป็นการป่วยที่น่ากลัวนะ เดี๋ยวจะบอกให้ มันเป็นการป่วยจากด้านในอะพี่ มันเป็นการป่วยจากด้านใน